မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ครับผม มีเพื่อนผมหลายคนถามเข้ามาว่า ในวัฒนธรรมหรือว่าในประเพณีของคนไทยใหญ่เนี่ย เวลาที่เรามีคู่แล้วคู่เรานั่นน่ะแอบไปมีชู้ แอบไปมีกิ๊กเนี่ย เขามีการจัดการยังไงนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีคู่แล้ว คุณมีคู่คุณแต่งงานกันแล้ว แต่คู่ของคุณน่ะ คู่ของคุณแอบไปมีชู้ แอบไปมีกิ๊กเนี่ย ทำให้คุณรวยได้เลยนะ เดี๋ยวยังไงลองไปฟังดู ผมว่าไอ้คนที่คิดอยากจะมีแฟนเป็นไทยใหญ่ คิดอยากจะแต่งงานกับคนไทยใหญ่ หรือว่าแต่งงานกับคนไทยใหญ่แล้ว แต่คืออยากจะเรียนรู้ไว้ ควรฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ก็คือเมื่อหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เพื่อนผมนะครับ ซึ่งแกไปเป็นทหารแนวหน้าแหละ ไปเป็นทหารแนวหน้า ผมไม่บอกว่าเป็นทหารฝั่งไหนนะ ไปเป็นทหารแนวหน้านะครับ ก็คือแกโทรมาว่า เฮ้ย มึงออกมาจากเมืองไทยได้แล้ว กูรวยแล้วนะตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดธุรกิจกันไหม ผมก็ถามว่า เอ้า รวยได้ไง มึงเป็นทหารนี่ มึงจะรวยได้ไง หรือว่ามึงทำงานผิดกฎหมาย มึงอย่าทำ อย่าหาทำนะมึง ทำอย่างนั้นเดี๋ยวอีกหน่อยมาเขาตรวจสอบมาทรัพย์สินมามึงตายนะ ผมก็พูดนี่ มันบอกว่าไม่ใช่ มันบอกว่า กูอะชนะคดี ก็คือแฟนกูอะไปมีกิ๊ก แฟนกูอะแอบไปมีกิ๊ก แล้วทีนี้ก็กูจับได้ไง ก็เลยแบบ กูชนะคดีไง ได้เงินมาก้อนหนึ่งโคตรเยอะเลยนะ เปรียบกับประมาณเงินไทยก็ประมาณสักเกือบแสนนะ ก็คือในวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีของคนไทยใหญ่นะครับ ตอนที่เราแต่งงานนั้นเราจะเรียก เขาเรียกว่าอะไรดี พ่อใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ก็คือมาเป็นสักขีพยานว่า เออ สองคนเนี่ยเป็นคู่ครองกันอย่างถูกกฎหมายนะครับ แล้วเวลาที่แบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งแอบไปมีชู้ แอบไปมีกิ๊ก โดยที่อีกคนหนึ่งจับได้ หรือว่ามีชาวบ้านมาแจ้งโดยมีหลักฐานเนี่ย คนที่แอบไปมีชู้นั่นน่ะ <coughs> จะโดนพ่อหลวงเรียกมาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือมา เขาเรียกว่าอะไร เรียกมาแบบ เรียกมาประชุมกัน แล้วก็คือให้อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย ก็คือเขาเรียกภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่าไหมนะครับ ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร น่าจะปรับนะครับ ปรับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ปรับเท่าไหร่ก็ได้ตามที่สมควรนะครับ ตามที่สมควรนะครับ เช่นว่าผมปรับไปประมาณสัก 3 ล้าน ผู้หญิงก็ต้องจ่าย 3 ล้านนะ ถ้าผู้หญิงไปมีแฟนนะครับ แอบไปมีกิ๊ก ไม่จ่ายไม่ได้นะครับ บ้านเราไม่ต้องถึงตำรวจนะครับ ถึงแค่พ่อหลวงก็พอ ในการประชุมก็ไม่ต้องมีตำรวจมานะครับ ก็คือคุยกันเองนะครับ ถ้าคุณไม่จ่ายเนี่ย ก็คือ พ่อแม่ของคุณเนี่ยจะอยู่ในหมู่บ้านนั้นไม่ได้ จะอยู่ถูกคนอื่นนินทา จะถูกคนอื่นตำหนินะครับ ก็คือมันต้องจ่าย คุณต้องจ่าย ยังไงก็ต้องจ่าย พอจ่ายเสร็จแล้วคุณก็คือตัดขาดกันเลยนะครับ ตัดขาดกันเลยนะครับ ก็คืออันนี้คือกฎหมายที่เขาเรียกว่าอะไร กฎที่มันเด็ดขาดมากๆ ที่จนถึงทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะครับ ยังใช้อยู่ ก็เลยบ้านเราคนที่แอบไปมีชู้มีกิ๊กก็เลยค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเลยนะครับ ถ้าแต่งงานกันก็คือถ้าจะไปมีใหม่ก็คือต้องเลิกกับคนเก่าก่อนนะครับ อันนี้คือกฎ เขาเรียกว่าอะไรดี กฎคล้ายๆ แบบเป็นกฎของหมู่บ้านอะเนาะ จะว่าผมเป็นคนบ้านนอกก็ไม่ใช่นะ บ้านผมเนี่ยอยู่ในเมืองนะ อยู่ในเมือง เมืองลายค่าเลยนะ อยู่ในเมืองเลยนะ อยู่ในเมืองเมืองหนึ่งคล้ายๆ ในตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ ก็คือแล้วทีนี้ก็ในกรณีที่คุณจะเรียกร้องเงินได้ หรือว่าเรียกค่าปรับได้แบบนี้เนี่ย คุณต้องไปแต่งงานกันอย่างถูกกฎหมาย ก็คือให้พ่อแม่ทั้งสองฝั่งรู้นะครับ ไปขอกันให้ผู้ใหญ่บ้านรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเมียคุณไปมีกิ๊กแล้วคุณไปเรียกอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ก็คืออย่างมาอยู่ในเมืองไทยอะ แอบอยู่ด้วยกันพ่อแม่ทั้งสองฝั่งไม่รู้ อันนี้ไม่ได้นะครับ คือต้องให้พ่อแม่ทั้งสองฝั่งรู้ แล้วก็ไปขอกันให้พ่อแม่ทั้งสองฝั่งรู้ ให้ผู้ใหญ่บ้านรู้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนั้นๆ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สาวไตที่ว่าคือไม่ใช่สาวไตที่มีพ่อแม่อยู่ในเมืองไทยนะ ต้องเป็นสาวไตที่มีพ่อแม่อยู่ที่ฝั่งนู้น แล้วก็ไปขอกันฝั่งนู้นนะครับ อันนี้คือต้องเป็นข้อยกเว้นนะครับ ไม่ใช่ว่า อ้าว พี่ ผมก็แฟนผมแอบไปมีกิ๊กนะพี่ แต่ไปบอกพ่อแม่แล้วมันไม่เป็นอย่างที่พี่พูด ก็คือพ่อแม่ต้องเป็นอยู่ฝั่งนู้นจริงๆ นะครับ <coughs> ต้องเป็นคนฝั่งนู้น แล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรดี ต้องเป็นคนฝั่งนู้น แล้วก็อีกกรณีหนึ่งต้องขอกันแบบให้ถูกกฎหมาย ต้องถูกตามกฎที่เขาตั้งไว้ แล้วก็คือการที่เราจะจับว่าแฟนเรามีกิ๊กแบบนั้นแบบนี้ เราก็ต้องมีหลักฐานจริงๆ นะครับ ก็อันนี้คือกฎที่ต้องรู้ ถ้าใครที่มีแฟนเป็นคนไทยใหญ่ หรือว่ามีแฟนคนไทยใหญ่แล้วคิดจะไปนอกใจ คิดว่ามันคล้ายๆ แบบเมืองไทยทะเลาะกันนิดหน่อยแล้วก็กลับมาดีกัน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือกฎของเขาเรียกว่าอะไรดี มันเป็น culture ไปแล้วครับ มันเป็น culture ไปแล้วที่เราต้องเรียนรู้นะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผมรู้สึกว่าจักจั่นมัน จักจั่นหรือเปล่า มันร้องเสียงดังมากเลยเนี่ย ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงนี้ โอ้ย มาพักผ่อน อากาศดีมากนะครับ มาพักผ่อน ได้ยินชัดไหมครับ โอ้ย เสียงแจ๊ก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 นะครับ